สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าน่าจะเห็นกันแล้วเนาะ Q&A ล่าสุดที่พี่หลิงให้สัมภาษณ์กับพรีเซนเตอร์ที่พี่หลิงไปเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องประดับที่จีนนะคะ X Crossover วันนี้เขาก็นะ เอาบทสัมภาษณ์พี่หลิงเป็นภาษาจีนกลางทั้งอันเลยนะ มาดูกันค่ะว่า Q&A ที่เขาถามพี่หลิงอะมีคำถามอะไรน่าสนใจยังไงบ้างอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เปิดมาค่ะคำถามแรกเลย เขาก็บอกว่าแฟนๆน่ะเห็นว่าพี่หลิงอ่ะชอบไปเข้ายิมใช่ป่ะก็เลยเนี่ยทำตามพี่หลิงเลยทุกคนนะ ไม่ใช่ทุกคนก็คือแฟนๆบางคนเห็นพี่หลิงออกกำลังกายก็เลยไปเข้ายิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปเช็คอินอยู่ในยิมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะถามพี่หลิงว่าพี่หลิงชอบออกกำลังกายแบบไหนมากที่สุดนะคะ พี่หลิงก็จะตอบว่าโดยปกติแล้วเนี่ยหลิงก็จะ weight training แล้วก็ cardio นะคะ ก็จะเห็นเวลาหลิงเห็นพวกแฟนๆอ่ะก็เข้ายิมเหมือนกันเนี่ยหลิงก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ อย่างเร็วๆนี้ไปแฟนมีที่มาเก๊าอ่ะแฟนหลายคนเลยนะก็มาบอกหลิงให้ว่านี่ดูกล้ามเนื้อของพวกนางสิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้หลิงอะแบบ happy มากๆค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้ออกกำลังกายแล้วว่าเราก็จะรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้เราแบบว่ารู้สึกมั่นใจมาจากภายในเลยอะหลิงเชื่อว่านะทุกคนนะที่ได้ไปเช็คอินออกกำลังกายตามยิมอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถรู้สึกได้ในอารมณ์เช่นนี้เหมือนกับหลิงที่รู้สึกนะคะ มาถึงคำถามที่สองนะคะ ถามว่า อยากรู้ story เบื้องหลังของชื่อสัตว์เลี้ยงพี่หลิงหลิงอะเต้าหู้กับชาชิวมาจากไหน พี่หลิงตอบอย่างนี้นะคะหลิงอะเป็นคนชอบกินเต้าหู้มากค่ะ ก็เลยตั้งชื่อ Golden Retriever ตัวแรกว่าเต้าหู้นะ ส่วนตัวที่สองชื่อว่าชาชิว นั่นก็เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อของหลิงอะบินมาไทยใช่ป่ะแบบมาอยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย หลิงก็เลยต้องตั้งชื่อที่ว่าทั้งคุณแม่และคุณพ่อของหลิงเองก็จะเรียกได้ด้วย แล้วก็เนื่องจากพ่อของหลิงอะพูดภาษาไทยไม่ได้ใช่ป่ะ หลิงก็เลยไม่สามารถจะตั้งชื่อภาษาไทยได้เนาะนะ ดังนั้นหลิงก็เลยตั้งชื่อเป็นชาชิว แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับมันมีสำนวนฮ่องกงอันนึงอ่ะ มันแปลว่าอย่างนี้นะ สำนวนนี้บอกว่า มีหมูย่างยังดีกว่าให้กำเนิดลูกที่ไม่เชื่อฟัง แต่อันนี้เอขอแทรกนะคะ สำนวนนี้เอตอนแรกก็งงมาเป็นสำนวนเฉพาะของชาวกวางตุ้งเลย ถ้าแปลตรงๆแบบว่าแปลเฉพาะคำที่เขาให้มาสำนวนเขาจะบอกว่าฉันอะมีหมูย่างยังดีกว่าให้กำเนิดแก นะ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร คือพอไปหามาเขาบอกว่า เป็นประโยคที่พ่อแม่เอาไว้ว่าลูกที่เกเรอะเวลาลูกคนไหนไม่เชื่อฟังดื้อรั้นไม่เชื่อฟังพ่อแม่ใช่ป่ะทำให้พ่อแม่เสียใจอ่ะพ่อแม่ก็จะพูดคำนี้ละค่ะฉันมีหมูย่างแบบว่าให้กำเนิดหมูย่างยังดีกว่าให้กำเนิดแกซะอีกนะคะประมาณว่าหมูย่างอ่ะมันยังทำให้เราอ่ะรู้สึกอิ่มท้องได้นะดีกว่าที่จะมีลูกไม่เชื่อฟังอย่างแกหาประโยชน์อันใดไม่แก่ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็เป็นเรื่องเล่าแบบของชาวกวางตุ้งเขาอะค่ะเขาบอกมีเด็กคนนึงอะนะ ก็ไม่เข้าใจถึงความพยายามของพ่อและแม่ใช่ป่ะแล้วก็ชอบพูดจาทำร้ายจิตใจพ่อแม่แบบโคตรเกเรอะนะคะเนี่ยแหละมันก็เลยเกิดสำนวนนี้ขึ้นมาว่า ให้กำเนิดหมูย่างยังดีกว่าให้กำเนิดแกออกมาเรียกได้ว่าคลอดหมูย่างยังดีกว่าคลอดแกออกมาและหลายๆคนก็เลยเรียกติดตลก ให้ชื่อเด็กคนนี้เป็นสมญานามว่าไอ้หมูย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็แบบเวลาพี่หลิงพูดอะไรเราก็อยากจะรู้ลึกซึ้งอะเนอะว่ามันแปลว่าอะไรนะ ก็เนี้ยแหละค่ะแล้ว มาต่อที่คำตอบของพี่หลิงนะพี่หลิงก็บอกต่ออย่างนี้ค่ะหลิงก็เลยรู้สึกไปถึงมันคล้องกับสำนวนอันนั้นน่ะหลิงก็เลย ตั้งชื่อชาชิวนี่แหละนะ แล้วฉันก็รู้สึกแบบหลิงเองก็รู้สึกแบบตลกอ่ะมันตลกดีนะ หลิงอ่ะสามารถจะสื่อสารกับ สัตว์เลี้ยงของหลิงหลิงได้โดยการใช้อาหารล่อนะแต่สัตว์เลี้ยงของหลิงอ่ะหลิงเอาไปเข้าคลาสด้วยนะมีไปเรียนหนังสือนะชาชิวกับเต้าหู้เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะเขา ทั้งชาชิวทั้งเต้าหู้เข้าใจนะเข้าใจภาษาหลิงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเวลาจะสื่อสารกันใช่ป่ะถ้ามันเป็น secret code อะเนาะเป็นโค้ดลับก็คือถ้าเขาหงายท้องนอนนอนนอนขึ้นมานั่นหมายถึงว่าอยากจะให้หลิงอะไปเกาท้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเกาพุงอย่างเงี้ย ก็คือ น้องเต้าหู้กับน้องชาชิวเนี่ยมีการศึกษานะคะต้องพูดอย่างนี้นะอ่ะ <laughs> เป็นหมามีการศึกษาเป็นสุนัขที่มีการศึกษา นะ ถัดมาคำถามถัดมาค่ะหลิงหลิงรู้สึกยังไงบ้างกับการที่จะต้องเต้นในครั้งแรกในงานแฟนมีตอะรู้สึกยังไงบ้างหลิงหลิงตอบว่าเต้นเหรอทุกคนก็รู้ว่าหลิงอะไม่ถนัดเรื่องเต้นนะแต่เพราะว่าเป็นงานแฟนมีตอะหลิงก็เลยต้องแบบ work hard ต้องพยายามให้หนักๆเลยเพื่อที่ให้ทุกคนอะ รู้สึกชอบเวลาหลิงเต้นใช่ป่ะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วหลิงก็อายๆอยู่บ้างอะนะแล้วหลิงนะก็จะ ดูวิดีโอตัวเองตอนเต้นไม่ได้เลยทนดูไม่ได้ พี่หลิงตอบงี้นะคะ มาถึงคำถามถัดไปค่ะ ช่วยแชร์ moment ที่ประทับใจในงาน fan meet ให้หน่อยฉากไหนที่มัน touch ใจพี่หลิงหลิง หลิงหลิงตอบงี้ค่ะ moment ที่ประทับใจสุดๆเลยนะหลิงประทับใจตอนที่แฟนๆอ่ะร้องเพลงคลอหลิงอ่ะนะคะแล้วก็มันจะมีแท่งไฟสีม่วงอ่ะ ฉายออกมาแบบคือแต่ละคนจุดแท่งไฟให้หลิงตอนที่หลิงดีดกีตาร์ มันสวยงามมากมัน touch ใจพี่หลิงมากๆเลย คำถามถัดมานะคะก็คือ อยากรู้ว่าตอนนี้หลิงหลิงมีคำพูดติดปากอะไรอยู่บ้างนะหลิงหลิงก็เลยพูดว่าตอนนี้หลิงหลิงคิดแต่เรื่องออกกำลังกายเลยค่ะแต่ว่าหลิงหลิงไม่มีเวลาเลยนะก็เลยชอบพูดตลอดเวลาว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยไม่มีเวลาไม่มีเวลานะคะนี่ก็คือคำพูดติดปากในช่วงนี้ของหลิงหลิง คำถามถัดมาค่ะ แฟนๆอ่ะชอบดูตอนหลิงหลิงอ้าปากกินของมากเลยอ่ะมันดูแล้วมันน่าอร่อยใช่ไหมอยากจะให้หลิงหลิงอ่ะช่วยแชร์อาหารที่อร่อยอร่อยให้หน่อยเอาเป็นแบบ3เมนูนะที่แบบว่าห้ามพลาดอ่ะต้องลองนะ พี่หลิงหลิงก็บอกเมนูห้ามพลาดใช่ไหม หลิงอ่ะชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยแนะนำว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ แล้วพี่หลิงก็ตอบว่าเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวข้าวเอว่าน่าจะเป็นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะเส้นเล็กเส้นหมี่อะไรพวกนี้นะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแล้วก็ส้มตำนะแต่ถ้าเมนูเนี้ยส้มตำพี่หลิงแนะนำว่าให้ต้องระวังด้วยว่าเดี๋ยวอาจจะท้องเสียได้ต้องกินด้วยความระมัดระวังนะคะเมนูนี้ <laughs> นะคะยังมีความห่วงใยกับแฟนๆด้วย คำถามถัดมาค่ะ แล้ว accessory อะไรที่หลิงหลิงชอบตอนนี้เลยนะหลิงหลิงชอบใส่ตุ้มหูค่ะนะรู้สึกว่าจริงๆแล้วหลิงใส่ทุกอย่างอะแล้วก็ชอบแหวนด้วยแหวนก็ชอบ แล้วคำถามถัดมาเขาถามบอกว่า ถ้าหลิงหลิงจะเลือกเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งอะมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ใช่หรือเปล่าหลิงหลิงตอบว่า yes นะคะหลิงอ่ะจะเลือกเครื่องประดับก็ตามแต่อารมณ์ในตอนนั้นนะแล้วก็เครื่องแต่งกายแล้วก็การแต่งกายวันนั้นด้วย mix and match ให้มันเข้ากันให้มันไปด้วยกันได้ คำถามถัดมาคือมีคำแนะนำทริคอะไรไหมที่อยากจะแนะนำว่า ทำอย่างนี้สิแล้วมันจะได้แต่งออกมาแล้วแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยหลิงหลิงเลยตอบว่าใส่เครื่องประดับ โปะเข้าไปเลยค่ะโบกเข้าไปเลยเครื่องประดับ นะถ้ายังรู้สึกว่ามันยังไม่พอใช่ป่ะก็แค่โปะโปะโปะเครื่องประดับให้มากพอจนคุณรู้สึกว่า นี่แหละใช้ได้แหละก็คือโปะเครื่องประดับเข้าไปนะคะอันนี้คือเคล็ดลับของพี่หลิง คำถามถัดมาค่ะอะไรเป็นเมนูที่พี่หลิงชอบทานที่สุดแล้วก็พี่หลิงไม่กินอะไรบ้าง ตัวหลิงเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยนะคะแต่ว่าเครื่องในอ่ะไม่กินโดยเด็ดขาดเลยนะ แล้วอะไรเป็นเมนู signature ของหลิงคะ พี่หลิงหัวเราะแล้วก็บอกไก่ทอด นะ จริงๆมันมีคำว่าคล้ายๆว่า เค็มด้วยอ่ะไม่แน่ใจว่าไก่ทอดแบบรวนเค็มๆอย่างนั้นปะก็คือไก่ทอดบ้านเราอ่ะเนอะธรรมดามันจะเค็มๆหน่อยอยู่แล้ว ที่ตึกเตยที่พี่หลิงแบบเข็นมาให้วันนั้นอะใช่ไหม นะถัดมาคำถามถัดมาบอกว่า ถ้าอยากจะแชร์เครื่องประดับกับเพื่อนครอบครัวแล้วก็แฟนๆอ่ะ หลิงหลิงจะแบ่งยังไงบ้างแล้วก็ทำไมถึงแบ่งอย่างนี้นะคะหลิงหลิงตอบว่าสำหรับเพื่อนนะหลิงจะให้สร้อยคอ ครอบครัวหลิงจะให้ต่างหูเพราะว่าแม่ของหลิงชอบต่างหู นะแล้วก็หลิงจะให้เป็นคู่ไปเลยสำหรับแฟนๆอ่ะหลิงจะให้แหวนเพราะว่า แหวนเนี่ยแฟนๆจะได้ใส่ไปได้ทุกที่เลยนะคะ มีความขายของเก่งนะคะ แล้วก็นะมาดูคำถามถัดมาก็คือว่าหลิงหลิงคิดว่าสัตว์อะไรที่จะหมายถึงตัวตนหลิงหลิงได้มีสัตว์อะไรบ้างหลิงหลิงบอกอย่างนี้ค่ะ บางครั้งนะหลิงก็ว่าตัวเองเป็นแมวดำแต่บางเวลาบางครั้งหลิงหลิงก็เป็น Golden Retriever มันขึ้นอยู่กับว่าณช่วงเวลานั้นน่ะพวกคุณเห็นหลิงเป็นด้านไหน นะ เพราะว่าทั้งสองชนิดเนี้ย มันหมายถึงตัวตนของหลิงบางด้านบางมุมบางมูดแล้วแต่ว่าคุณจะได้เจอหลิงหลิงในเวอร์ชั่นไหนแมวดำหรือว่า โกลเด้น นะคะคำถามถัดมาค่ะอยากจะให้หลิงหลิงบอกเคล็ดลับหน่อยว่า3เคล็ดลับนะที่ทำยังไงถึงจะเป็นหลิงหลิงในทุกวันนี้ที่ทั้งน่ารักแล้วก็สนุกสนานพี่หลิงตอบว่า รักในอาหารก็คือชอบกินนะคะแล้วก็ไปยิมแล้วก็จงเป็นตัวของตัวเอง คำถามถัดมาค่ะ หลังจากที่ได้เล่นมาหลายบทบาทมากเลยอ่ะบทบาทไหนที่ใกล้เคียงกับบุคลิกหลิงหลิงจริงๆหลิงหลิงตอบว่าหมอฟ้าลดาค่ะบุคลิกเนี้ยค่อนข้างเหมือนหลิงที่สุด นะคะ คำถามถัดมาบอกว่าหลิงหลิงเข้าถึงบท เข้าใจตัวละครแต่ละบทยังไงหลิงหลิงทำยังไงถึงเข้าใจเข้าถึงตัวบทได้อย่างรวดเร็วหลิงหลิงบอกว่าหลิงหลิงจะใช้จินตนาการนะ imagine นะแล้วก็ผนวกเข้ากับตัวเองก็จะคิดถึงซีนที่จริงๆอ่ะมันไม่มีอยู่ในสคริปต์อย่างเช่นตอนที่รับบทหมอฟ้าลดาใช่ป่ะก็จะคิดถึง ความทรงจำที่สวยงามระหว่างน้องเอิญกับหมอฟ้าลดานะแล้วก็นอนให้พอนอนให้หนักๆแล้วมันจะช่วยให้หลิงอ่ะเข้าถึงบทได้เร็วขึ้น นะคะ คำถามถัดมาค่ะบอกว่า หลังจากการถ่ายทำไปแล้วเนี่ย พอถ่ายจบปุ๊บหลิงยังติดบทอะบทละครที่หลิงสวมบทบาทออกมาในชีวิตจริงหรือเปล่า No way พี่หลิงบอก no way นะคะ พอผู้กำกับสั่งคัดปุ๊บหลิงก็เตือนตัวเองว่า ตอนนี้ฉันคือควงหลิงหลิงนะ ถัดมาค่ะบอกว่า อยากจะเล่นบทอะไรอีกในอนาคตข้างหน้าหลิงหลิงบอกเลยค่ะอยากเล่นบทตลกนะคะบอกว่าฉันชอบตลกฉันชอบ comedy ก็บอกแล้วขบวนการคนใช้พี่หลิงต้องเข้าหลังๆพี่หลิงเจาะจงเลยเนี่ย อันนี้บอกว่า หนังตลกแล้วก็คนใช้มันมียังไง มันมีเงื่อนงำมาให้เราก็ต้องนั่นแหละค่ะขบวนการคนใช้เอามาทำอีกรอบแล้วให้พี่หลิงเป็นนางเอก <laughs> มันจะดังไหมเนอะยุคนี้ต้องแปลงบทละครเยอะเลยล่ะคำถามถัดมาค่ะ จากตัวละครที่หลิงหลิงเล่นมาเนี่ยมันมีบทไหนไหมที่หลิงหลิงอยากจะ เข้าไปเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆและเหตุผลว่าทำไม แน่นอนบทฟาลดาเนี่ยฉันคงไม่อยากไปเป็นบทหมอฟาลดาเพราะมันก็ค่อนข้างจะเหมือนฉันมากอยู่แล้วนะ กับบทแมนวาดบทเนี้ยที่ฉันเล่นแล้วได้ใส่ชุดไทยโบราณใช่ป่ะ แล้วก็ได้อยู่ในยุคโบราณด้วยฉันคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ฉันอยากจะลองไปใช้ชีวิตอย่างนี้ดูจริงๆนะ อยากจะไปใช้ชีวิตในแบบ สมัยก่อนในบทแมนวาดเนี่ย ประมาณนั้นนะคะ ก็คืออยาก ไปลองเปลี่ยนเป็นบทก็คืออยากเข้าไปถ้าเปลี่ยนได้ก็อยากจะสวิตช์ไปเป็นบทแมนวาดจริงๆนะคะ ถัดมาบอกว่า อธิบายหน่อยว่าวันที่ perfect ที่สุดของหลิงหลิงอะเป็นยังไง วันที่พิเศษสุดของหลิงก็คือวันที่หลิงหลิงอะได้ทำอะไรก็ตามที่หลิงหลิงอยากทำนะคะเพราะทุกวันนี้คงจะต้องแบบ ทำแต่งานเนี่ยเราก็ต้องทำตามคำสั่งของนั่นแหละค่ะ นะก็พูดง่ายๆก็ยังเป็นดาราศิลปินนะคะก็ยังต้องทำตามคำสั่งช่องอยู่ว่ามีงานอะไรก็ต้องทำตามนั้นนะเนอะพี่หลิงก็คืออยากจะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากทำนะตอนนี้ ถัดมาค่ะบอกว่า เมืองไหนในจีนที่อยากจะไปเยี่ยมที่สุดนะหลิงหลิงตอบว่ามีมากมายหลายที่เลยที่อยากจะไปเยี่ยมที่ประเทศจีนนะอยากจะไปประเทศจีนมีหลายเมืองเลย นะแต่ก่อนเคยบอกว่าอยากไปฮาร์บินใช่ไหมเพราะว่าที่นั่นมีหิมะ แล้วก็สวยงามมากๆตอนเนี้ยแฟนๆชอบบอกให้ฉันน่ะไปเซี่ยงไฮ้บ่อยมากได้ยินบ่อยมากบอกว่าไปเซี่ยงไฮ้สิเซี่ยงไฮ้ดังนั้นหลิงก็คิดว่าหลิงอยากจะไปเซี่ยงไฮ้อ่ะ แล้วมันก็มีอาหารหลากหลายมากมายอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ด้วย พี่หลิงตอบอย่างนี้ทุกงานเลยเนอะอยากไปเซี่ยงไฮ้เพราะไปหาของกินอร่อยๆโดยเฉพาะเสี่ยวหลงเปาใช่ไหม นะ ถัดมาค่ะคำถามถัดมาบอกว่า ถ้ามีช่วงเวลาที่แบบดาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะพักผ่อนรีชาร์จตัวเองอ่ะหลิงหลิงจะทำอะไรหลิงหลิงตอบว่าฉันจะกินขนม นะคะกินขนมจะช่วยให้ผ่อนคลายได้สำหรับพี่หลิงหลิงนะ ถัดมาบอกว่าถ้าสามารถใช้เวลาวันหนึ่งอ่ะกับแฟนๆได้เหล่า FC อ่ะหลิงหลิงอยากจะทำกิจกรรมอะไรมากที่สุดกับแฟนๆหลิงอยากจะ ไปกินอาหารอร่อยอร่อยด้วยกันกินอาหารไทยอร่อยอร่อยด้วยกันบอกด้วยนะว่าอาหารไทย ก็ สรุปโดยรวมว่างานนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าไม่เกิดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะมันต้องมีทริปที่แบบ พี่สาวจีมาไทยเราต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยชอบก๋วยเตี๋ยวมากเมนูเส้นเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเส้นเนี่ยอย่างพวกสปาเกตตี้อะไรพี่หลิงชอบด้วยไหมนะหรือว่า อย่างของอิตาลีอย่างเงี้ยสไตล์มันก็เส้นใช่ไหมชอบไหมหรือว่าจะต้องเฉพาะเจาะจงว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่พี่หลิงไปที่ไหนงานนั้นก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ได้บอกสปาเกตตี้อะบอกก๋วยเตี๋ยวว่าชอบมาก นะแล้วก็ชอบอาหารไทยๆอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าสมบทบาท นะพี่สาวทูตวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยต้องเข้าแล้วค่ะต่อไปก๋วยเตี๋ยวเรือจะขาดตลาดไหมอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราต้องติดตามตอนต่อไปนะแต่แน่ค่ะตอนนี้พี่หลิงได้เปิดประตูก๋วยเตี๋ยวเรือสู่ครัวโลกเรียบร้อยแล้วอ่ะรออะไรคะปรบมือค่ะ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์จากพี่หลิงนะอันนี้พูดเป็นภาษาจีนเลยทั้งหมดนะคะแล้วก็แฟนๆชาวจีนฟังสัมภาษณ์นี้แล้วบอกว่า โอ๊ยทัชใจมากพี่หลิงพูดเก่งนะภาษาจีนกลางถือว่าเป็นคนกวางตุ้งที่พูดภาษาจีนกลางได้ชัดแล้วก็เก่งถึงแม้ว่าจะค่อยๆพูดก็ตามเขาบอกแล้วบางคนก็ถึงขนาดบอกว่าเขาบอกว่าคนที่พูดได้4ภาษาคือคนเก่งแล้วพี่หลิงก็ใช่แล้วเขาก็ไล่เรียงภาษามาเลยค่ะ จีนกวางตุ้งจีนกลางอังกฤษไทย นะคะล่าสุด ก็มีบางคนบอก5เธอเพิ่มเกาหลีเข้าไปด้วยอ่ะเกาหลีพอได้นิดหน่อยนะคะและอีกคนนึงก็มาเพิ่มอีกเธอเพิ่มฝรั่งเศสเข้าไปด้วยอ่ะถ้าเป็นคนไทยก็จะต้องบอกว่าเพิ่มภาษาอีสานเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเยอะแยะตะแปะไก่ไปหมดคือใช่ค่ะคนที่มีความสามารถทางด้านภาษาเนี่ย เขาก็เนี่ยแหละพอเขาลองได้ภาษาแบบว่าหลายๆภาษาแล้วอะพอเป็นภาษาใหม่ที่เขาไปเรียนรู้มันจะไม่นานแล้วเหมือนเขาจับทริคอะไรได้เหมือนสมองด้านนั้นของเขามันเปิดอะเพราะฉะนั้นเขาไปเรียนภาษาใหม่อะเขาจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียว นะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็ได้เรียนรู้ตัวตนพี่หลิงลึกเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างนะคะสำหรับคลิปหน้ามาคอยติดตามรับชมกันค่ะว่าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ